รู้ได้ไงว่ามาดามกำลังต้องการพอดีเลย
เออมาดามครับ ร้านเวลารับปักไหมครับเนี่ย
รับสิคะเพียงแค่ลูกค้าต้องการปักนะคะ
อืม
สามารถแจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะ ไม่กี่ตัวเราก็รับปักแล้วค่ะ เพียงแค่ลูกค้าส่งแบบส่งโลโก้มาหาแอดมินนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะตีราคาให้นะคะ และทำใบเสนอราคาให้กับคุณลูกค้าค่ะ
โอ้โหครับ
ขอบคุณนะคะน้องเวิร์คมาดามกำลังจะนั่งอยู่พอดีรู้ได้ไงคะเนี่ยเรามาดูโลโก้กันมาค่ะเนี่ยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
บริษัทของ Workwear ของเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้เรามีบริการปักโลโก้ให้ลูกค้านะคะ ตัวเดียวเราก็ปักให้แล้วนะคะ
อืม
เพียงแค่ลูกค้าส่งโลโก้นะคะ หรือว่าตัวอย่างที่ลูกค้าต้องการให้เราปักเนี่ยนะคะ ส่งมาให้แอดมินนะคะโดยแอดมินจะตีราคาแล้วก็ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในวงการ safety นะคะ ต้องการ arm safety ให้เราเย็บติดเนี่ยนะคะ อันนี้สามารถแจ้งได้เลยนะคะ เรามีบริการติด arm safety ค่ะ สินค้าตัวนี้เรามีสำเร็จรูปนะคะ เป็นพันๆชิ้นเลย เราใช้เวลาติดเพียงแค่ 1 วันนะคะ ลูกค้าต้องการแบบไหนอยากได้แบบไหนทักหาแอดมินเราได้เลยค่ะ Workwear เราพร้อมให้บริการนะคะ
โอ้โหมาดามมีของเชลด้วยเหรอคะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ โรงงานเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าบริษัทใหญ่ๆเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าเขารู้ค่ะว่าคุณภาพของเราอ่ะดี และลูกค้าอยากได้แบบไหนเราผลิตให้ลูกค้าทั้งหมดค่ะ
โอ้โหเลิศมากเลยค่ะทำแผ่นใหญ่ก็ทำให้นะคะ
ทำค่ะ อันนี้ปักหลังนะคะ อันนี้คืองานทั้งหมดเนี่ยเป็นงานขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้า approve ก่อนลงงานจริงนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะทั้ง arm เราก็ทำแล้วก็โลโก้ปักเราก็ทำนะคะ เราบริการลูกค้าทุกอย่างค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
อ้าวเวียเป็นไร ทำไมชักกระเดวกระเดวอย่างเงี้ย ให้มาดามเรียก ambulance ไหม อุ้ยยามาดามแค่จะมาบอกว่าตอนนี้ Workwear ของเรานะคะ เพียงแค่ลูกค้าสั่งปักโลโก้นะคะ เราใช้เวลาเพียงแค่ 3-5 วันทั้งขึ้นบล็อกแล้วก็ปักให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถรอรับสินค้าได้ไม่เกิน 7 วันนะคะ หากลูกค้าต้องการชุดทำงานดีๆ สามารถสั่ง Workwear ได้เลยนะคะ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่ลุย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะฝนหรือ